เดี๋ยวเราไปถาม FC นะว่าได้ปลาไหม ได้ปลาไหม ปลาอะไรครับ ไหนเหยื่อที่ซื้อมาจากร้านพี่อะ เบิดแล้ว โอ้ กินไหม ไหนได้ปลาอะไร ไหนเอาไว้ไหน
เอาไปเก็บไว้บ้าน
อู้ ไหน ไหนมาดูดิ มา เอ้ย เมื่อเช้านี้ได้ปลาอะไรตัวใหญ่มั่งไหม
ได้ไปเมื่อกี้
โอ้ โอ้ ปลากา ปลาหมอช่างเหยียบด้วยเนี่ย
ใครว่าอยู่
ฮะ
ใครว่าอยู่
บ่รู้แล้ว
ใช่พี่หรือ
บ่
เมื่อวานพี่ยื้อมันได้ไหม ปลาชะโดใหญ่
ได้ดิ ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่มากไหมเมื่อวานเนี้ย
ใหญ่มากดิ
ใหญ่มากๆเลยใช่ไหม
ใหญ่
เพิ่งเคยเห็นบ่
เพิ่งเคยเห็นใหญ่ขนาดนี้แหละ
โอ้ย เองทำไมไม่ถ่ายรูปกับพี่วะ ทำไมเองไม่ไปถ่ายรูปกับพี่
ได้อีหลีดิ
ใครเห็นมั่งวะ
หนูเนี่ยเห็นนะ
ไอฟิวก็เห็นเนาะ โอ้ FC ตกข้าวลูก ตกข้าวเป็นกับข้าวให้ตาให้ยายให้พ่อให้แม่เนี่ย ได้เยอะเลยไงวันนี้